ขอความสุขสวัสดีจงมีแก่ท่านผู้ฟัง วันนี้อาตมาภาพพระครูอุดรปัญญาคุณเจ้าวาดวัดศรีเมืองทอง จะมาบรรยายธรรมต่อ ใน ตอนที่สาม ว่าด้วย มงคลสามสิบแปดประการ หลังจากองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสมงคลสามสิบแปดประการ ที่พวกเทวดาไปทูลถามปัญหา เรื่องมงคลกับพระองค์ที่วัด เชตวันกรุงสาวัตถีนั้น พระองค์ตรัสคาถาสิบคาถา ซึ่งแสดงมงคลสามสิบแปดประการทีนี้มงคล คาถาบางมงคลก็มีสามมงคล บางคาถาก็มีสี่มงคลทั้งสิบคาถานั้นคาถาที่หนึ่งมีอยู่สามมงคลคือได้แก่หนึ่งการไม่เสพคนพาล สอง การเสพบัณฑิต สามการบูชาบุคคลที่ควรบูชา ทั้งสามประการนี้เป็นมงคลอย่างสูงสุด คาถาที่สองนั้นมีอยู่สามมงคลด้วยกัน หนึ่ง การอยู่ในประเทศอันสมควร สอง ความเป็นอยู่ หรือความเป็นผู้ทำบุญไว้ในการก่อน สาม การตั้งตนไว้ชอบทั้งสามอย่างนี้เป็นมงคลอย่างสูงสุดส่วนคาถาที่สามนั้นยังมีอยู่สี่มงคลด้วยกัน คือหนึ่งความเป็นพหูสูตร สอง ความศิลปะ สาม วินัยที่ศึกษาดีแล้ว สี่ วาจาเป็นสุภาษิต ทั้งสี่อย่างนี้เป็นมงคลอย่างสูงสุด คาถาที่สี่นั้นมีอยู่สามมงคลด้วยกันคือหนึ่ง การบำรุงมารดาบิดา สอง การสงเคราะห์บุตรและธิดา สาม การงานที่ไม่อากูล ทั้งสามอย่างนี้เป็นมงคลอย่างสูงสุด ส่วนคาถาที่ห้านั้นมีอยู่สี่มงคลด้วยกัน หนึ่ง การให้ สอง การประพฤติธรรม สาม การสงเคราะห์หมู่ญาติ สี่ การงานที่ไม่มีโทษ ทั้งสี่อย่างนี้เป็นมงคลอย่างสูงสุด ส่วนคาถาที่หกนั้นมีอยู่สามมงคลด้วยกัน คือหนึ่ง การงดเว้นจากบาป สอง การสำรวมจากการดื่มน้ำเมา สาม ความไม่ประมาทในธรรมทั้งหลายทั้งสามอย่างนี้เป็นมงคลอย่างสูงสุด คาถาที่เจ็ดมีอยู่ห้ามงคลด้วยกันคือหนึ่ง ความเคารพ สอง การเจียมตัว สาม ความสันโดษ สี่ การฟังธรรมตามกาล ห้า ความเป็นผู้กตัญญู ทั้งห้าอย่างนี้เป็นมงคลอย่างสูงสุด ส่วนคาถาที่แปดนั้นมีอยู่สี่มงคลด้วยกันคือหนึ่งความอดทน สองความเป็นผู้ว่าง่าย สามการเห็นสมณะ สี่การสนทนาธรรมตามกาล ทั้งสี่อย่างนี้เป็นมงคลอย่างสูงสุด ส่วนคาถาที่เก้านั้นมีอยู่สี่มงคลด้วยกัน หนึ่งตบะ สองพรหมจรรย์ สามความเป็น อริยสัจ สี่ความทำให้แจ้งซึ่งพระนิพพาน ทั้งสี่อย่างนี้เป็นมงคลอย่างสูงสุด ส่วนคาถาที่สิบนั้นมีอยู่สี่มงคลด้วยกัน หนึ่งจิตของผู้ถูก โลกธรรมกระทบไม่หวั่นไหว สอง ไม่เศร้าโศก สาม ปลอด กิเลสดังธุลี สี่ เกษม ความเกษมนั่นเอง ทั้งสี่อย่างนี้เป็นมงคลอย่างสูงสุด อันนี้คือ มงคลสามสิบแปดประการที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัส ให้แก่ เทวดาทั้งหลายที่วัด เชตวันวนาราม กรุงสาวัตถี ตอนต่อไปก็จะได้บรรยาย เป็นมงคลเป็นมงคลเป็นลำดับ ทั้งสามสิบแปดประการ อันนี้คือ เหตุเกิดมงคล ก็ได้บรรยายมาสามตอน ถ้าท่านผู้ฟัง สนใจก็ให้ติดตามต่อไป เพราะจะ บรรยายทาง YouTube Facebook เว็บไซต์ ให้ท่านสาธุชนทั้งหลายผู้สนใจแล้วก็ ค้นหาเปิดดู เป็นลำดับไป และจะ กลับมาบรรยายต่อในตอนต่อไปขอจบ การบรรยายตอนที่สามไว้แต่เพียงเท่านี้ขอเจริญพร